นี่จ้ะ
ขอบคุณนะคะท่านประธานสำหรับเงินพิเศษที่ท่านประธานให้โม
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ก็คุณทำยอดขายได้ สมควรแล้วที่จะได้รับรางวัล
ค่ะท่านประธาน แล้วเงินนี่โมต้องแบ่งให้พนักงานคนอื่นด้วยหรือเปล่าคะ
อ๋อ ไม่ต้องแบ่งหรอกค่ะ เพราะว่าพนักงานทุกคนฉันให้ไปหมดแล้ว
เออได้ทุกคนเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าผลงานครั้งนี้ทุกคนก็มีส่วนร่วมกันทั้งนั้น คุณมีอะไรหรือเปล่าคะ
ไม่มีค่ะ งั้นโมขอตัวก่อนนะคะ
ค่ะ
ก้อย ก็ได้เงินพิเศษเท่าไหร่
ได้หกพันจ้ะพี่ แล้วพี่ล่ะได้เท่าไหร่
ของพี่ อืม
บอกมาเถอะนาได้เท่าไหร่
พี่ได้ห้าพัน
หูยห้าพันก็เยอะอยู่นะพี่
ใช่ ก็ได้เยอะอยู่นะ แต่น้อยกว่าของก้อยอะ
แหม ก็หนูทำงานหนักกว่าพี่นี่นา เอาเป็นว่าเดือนนี้ ก็เอาเงินให้แม่เยอะกว่าที่พี่ให้หนึ่งพันแล้วกันนะ
จ้า เออ ก้อย ถ้าเราได้เงินพิเศษแบบนี้ทุกเดือนคงจะดีเนาะ
ใช่จ้ะพี่
นี่พวกแกได้เงินพิเศษกันด้วยเหรอ
เออครับผู้จัดการ
พวกแกสองคนคงจะเลียแข้งเลียขาท่านประธานน่าดูเลยสินะ ท่านประธานเลยให้เงินพิเศษกับพวกแก
ไม่ใช่แบบนั้นนะคะผู้จัดการ ก้อยกับพี่เนทก็มีส่วนร่วมในการทำงานชิ้นนี้เหมือนกัน
ทำอะไร แม่บ้านกับรปภจะทำอะไรได้ หรือว่าแกล้างส้วมจนท่านประธานเห็นใจเลยแบ่งเงินพิเศษให้กับแก หรือว่าแกไล่แมวไล่หมาหน้าออฟฟิศจนท่านประธานสงสาร ต้องฉันนี่ทำงานเหนื่อยแทบตาย พอได้เงินพิเศษมาก็ต้องมาแบ่งให้พวกแกสองคน มันใช่เรื่องไหม ไปทำงานได้แล้วไป จะไล่ออกให้หมดเลย
พี่ไปก่อนนะ
ถ้าไม่มีพวกแกสองคน ฉันก็คงได้เงินพิเศษคนเดียวแล้ว
ครับท่านประธานได้เลยครับ ผู้จัดการมาพอดีเลยครับ
มีอะไรเหรอคุณปอน
พอดีว่าท่านประธานอยากจัดงานวันเกิดให้กับพนักงานนะครับ ผมก็เลยอยากถามว่ามีใครเกิดเดือนนี้ไหมครับ
ท่านประธานจะจัดงานวันเกิดให้เหรอ
ใช่ครับ
ฉัน ฉันเกิดเดือนนี้
โอเคครับ ผมจะได้รวบรวมรายชื่อไว้ แม่บ้าน รปภกับแม่บ้านมีใครเกิดเดือนนี้บ้างไหม
ฉันค่ะ แล้วก็พี่ชายฉันด้วย มีอะไรหรือเปล่าคะ
พอดีว่าท่านประธานอยากจัดงานวันเกิดให้อ่ะ
อะไรนะ ท่านประธานจะจัดงานวันเกิดให้แม่บ้านกับรปภด้วยเหรอ
ใช่ครับผู้จัดการ
งั้นก็จัดแยกกันคนละวัน ฉันไม่อยากจัดงานวันเกิดกับแม่บ้านกับรปภหรอกนะ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าฉันรังเกียจเนื้อตัวพวกมันไงล่ะ สกปรกก็สกปรก แค่หายใจร่วมด้วยยังเหม็นเลย
มันขนาดนั้นเลยเหรอคุณโม
เออ ท่านประธาน
รู้ไหมว่าทำไมฉันถึงจัดงานวันเกิดพนักงานทุกคนร่วมกันโดยที่ไม่แบ่งแยกแผนก
ไม่ทราบค่ะ
เพราะว่าคำว่าพนักงาน ก็หมายถึงพนักงานทุกคนที่อยู่ในบริษัทนี้ ส่วนตำแหน่ง ก็เอาไว้แค่บอกหน้าที่มันไม่ได้ยิ่งใหญ่อะไรไปกว่ากันเลย ทีนี้ถ้าคุณไม่อยากจัดงานร่วมกับคนอื่น ก็แล้วแต่คุณนะฉันไม่อยากบังคับใคร
ค่ะ ท่านประธาน
กินกันเลยนะครับ ตามสบาย
คุณปอนจะรับน้ำอะไรดีคะ
เอ่อ ของผมอะไรก็ได้ครับ
ผู้จัดการ เชิญค่ะ
ที่แกเป็นเจ้าของบริษัทเหรอ ไม่ต้องสะเอิมมาบอกฉัน พวกแกสองคนรีบกินแล้วก็รีบกลับไปได้แล้ว ฉันจะจัดวันเกิดของฉันต่อ
เอ่อ แต่เรายังไม่ได้เป่าเค้กเลยนะครับผู้จัดการ
ไม่ต้อง เค้กวันเกิดนี่มันเป็นของฉัน แล้วพวกแกสองคนมีสิทธิ์อะไรอะ เป็นแค่แม่บ้านกับรปภแต่อยากจัดวันเกิดร่วมกับผู้จัดการ ใฝ่สูงเกินไปหรือเปล่า
พวกเราไม่ได้เสอะนะคะ เค้กนี่ท่านประธานสั่งมาให้พวกเราทุกคนรวมถึงเราสองคนด้วยค่ะ
อดอยากกันมากใช่ไหมงั้นไม่ต้องกิน
ผู้จัดการทำแบบนี้ไม่เกินไปหน่อยเหรอคะ
มันไม่เกินไปหรอก ถ้าจะให้ฉันจ่ายงานวันเกิดร่วมกับพวกแกสองคนสู้ฉันโยนเค้กทิ้งไม่ดีกว่าเหรอ
คุณมีสิทธิ์อะไรมาโยนเค้กทิ้ง
ท่านประธานคะ แล้วมีใครบ้างล่ะคะอยากจัดวันเกิดร่วมกับพวกมันสองคน
ก็ฉันนี่ไง
อย่าบอกนะคะว่าเดือนนี้เป็น
ใช่ครับ เดือนนี้เป็นเดือนเกิดของท่านประธาน ท่านก็เลยอยากจัดงานร่วมกับพนักงาน
ฉันเคยบอกเธอแล้วใช่ไหม ว่าตำแหน่งมันเอาไว้แค่บอกหน้าที่ แต่จะดีหรือไม่ดีจะสูงจะต่ำมันขึ้นอยู่ที่คนไม่ใช่ตำแหน่ง
ท่านประธานคะโมขอโทษค่ะต่อไปโมจะปรับปรุงตัวเอง เรื่องแบบนี้จะไม่เกิดขึ้นอีกเลยค่ะ
มันสายเกินไปแล้วล่ะ
ท่านประธานหมายความว่าไงคะสายเกินไป
เพราะว่าฉันจะไม่เอาหัวหน้าแบบเธอมาเป็นผู้นำที่บริษัทฉัน ฉันไล่เธอออก
ท่านประธานคะอย่าไล่โมออกเลยนะคะ นะคะท่านประธานโมมีภาระอีกตั้งมากมายไหนจะต้องส่งแม่ส่งพ่อส่งหลานท่านประธานอย่าไล่โมออกเลยค่ะโมขอแล้วค่ะท่านประธานต่อไปโมจะไม่ทำนิสัยแบบนี้อีกแล้วค่ะโมจะปรับปรุงตัวเองนะคะท่านประธาน